เอาครับกูสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมหมูห่างหายกันไปนานมากเลยเอ้ยกับไอซีรีส์ของ People Playground เนี่ยผมมันก็ไม่มีอะไรมาใหม่หรอกครับรอเส้นครับมันมี Energy Sword มาใหม่ครับผมมันคือ จุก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 มันก็คือดาบพลังงานสีเหลืองอันนี้ผมให้พลังงานด้วยไนโตรเจนเหลวมันเกี่ยวอะไรกับไนโตรเจนมันไม่ได้มีความเยอะโอ้โอ้ ก็ไออัปเดตใหม่นี้มันก็ได้เพิ่มไอ Energy Sword จริงๆมันมีต้อง 10 กว่าอัปเดตนะผม <laughs> แต่ว่าผมห่างหายไปนานผมต้องขอโทษมากเลยครับผมคือผมไม่ว่างจริงๆครับผมตอนนี้ผมมาว่างเหมือนเดิมแล้วครับผมนี่มันมี Energy Sword Shrink เขาอธิบายว่าเป็น Blade of Energy นะผมก็คือเป็นใบมีดอันแหลมคมที่เต็มด้วยพลังงานที่เก็บไว้ใน Material Field มันคืออะไรวะไม่รู้ ผมเพื่อเป็นของขวัญในการกลับมาของผมครับผมผมจะทำการนี่ครับผมผมจะทำการเปิดเพลงครับผมอีนี่ท่านผู้ชมถามว่าเพลงอะไรครับไม่เห็นมีเลย นี่ครับมาแล้วผมแล้วนี่ก็คือเพลงแบบชิลๆนะผมดูท่านผู้ชมดูเพลงดิชิลมากเลยแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นใน background ผมมันไม่ใช่สิ่งที่แบบไอ้นี่เลยผมเอาเป็นว่าเราไปดูกันซิว่าอัปเดตนี้มันเพิ่มอะไรกันมาบ้างครับผมเขาก็ได้เพิ่มอันนี้ครับผมเป็น copper wire ก็คือเหมือนเป็นเชือกปกติเลยครับผมมันสามารถนำไฟฟ้าได้ครับผมสมมุติผมเอา generator มานี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็เอาไอ้ copper wire มาครับผมก็คือเป็นเส้นที่นำไฟฟ้าครับผมถ้าเอามาจี้ใส่คนเนี่ยคนเขาก็อื้อครับผม แต่ว่าไอ้ข้อดีของเส้นนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ข้อดีของผมถ้าเราเขย่ามากๆอย่างเห็นไหมมันสามารถหลุดได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นเชือกปกติก็คืออันนี้มันนำไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ขาดครับผม และอัปเดตใหม่นี้มันได้เพิ่มนี่ครับผมเขาจะเปลี่ยนเป็น EV กันแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมรถที่เป็นแบบน้ำมันเนี่ยก็จะไม่มีให้เห็นอีกต่อไปครับผมและนี่คือประสิทธิภาพของ Energy Bicycle ครับผมใช่ไหมวะโอ้ใช่ใช่ใช่ไปเลยเหยียบไปเลยบทค่ะ ผมว่ามันแบบอ่อนเกินไปแล้วอาจจะต้องแบบนี่แล้วท่านผู้ชมต้องให้พลังงานมันนิดหน่อยอ่ะอาจจะเอา wire มาเชื่อมกับมอเตอร์แล้วมันก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ 1,000 แรงม้าผมนี่ไปอู้ <laughs> คนถึงกับเด้งเลยกลับกลายเป็นมันกลายเป็นกับดัก ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยเอาล่ะเอาคนมาอีกครับผมก็เอาหุ่นยนต์มาด้วยนี่จักรยานไฟฟ้าโอ้ อูลาล่า <laughs> โอเคโอ้โหมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะเนี่ยเอาเป็นว่าอัปเดตต่อไปมันก็เพิ่มอันนี้มาด้วยผมท่านผู้ชมจำรถปกติได้ไหมเวลาเราอะไรอะเอารถไปชนหรือเอาไปทุบเนี่ยมันจะบุบใช่ไหมแล้วดูครั้งนี้ครับท่านผู้ชมนี่สามารถดึงออกมาทั้งรถยนต์ได้แล้วท่านผู้ชมดูนี่มีเครื่องยนต์ด้วยนะท่านผู้ชม แต่ผมยังไม่รู้เลยนะปุ๊บนี่มันคืออะไรมันคือถังระเบิดใช่ไหมใช่มันคือเชื้อเพลิงอ่ะมีฝากระโปรงรถอะไรทุกอย่างครบทุกอย่างครับผมรถถังเขาก็โดน retexture แล้วผม นี่นะตรงนี้มันเนี่ยจะมีฐานนะผมที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะผมอ้าว เดี๋ยว สงสัยผมน่าจะจำผิดแล้วมั้ง นี่ครับผมท่านผู้ชมอาจจะเห็นแล้วเฮ้ยนี่มันปืนใหม่เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ครับผมจริงๆเขาเอาไอ้ปืนพ่นไฟอันเก่าเนี่ยเอามา retexture นะผมมันก็เลยเป็นแบบรูปร่างแบบเท่ขึ้นนะผมโดน retexture ปืนลูกซองก็ด้วยครับผมปกติมันจะเป็นแท่งยาวๆนี้เหมือนปืนแบบพวกปืนคนเหล็กใช้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ปืนนี้ครับผม Scope Wolf ไอ้ปืนยิงไอ้สีม่วงๆครับผมก็ถูก retexture เหมือนกันนะผม แล้วก็ revolver อย่างเช่นเคยครับผมถูก retexture เหมือนกันนะผมปืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าถูก retexture หรือเปล่าครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือพวกนี้ผมถูก retexture แล้วเรียบร้อยครับผมรวมถึง blaster กับ beam rifle นะผมทำให้มันดู elegant ขึ้นนะผมelegant ก็แปลว่าแบบให้มันดูดี แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือเขาเนี่ยได้เพิ่มนี้ครับผมพวกนี้ก็ถูก retexture บางอันนะผมอย่างเช่นดาบนี้ถูก retexture ให้เหมือนแบบยุคอัศวินนะผมไอ้ค้อนเหล็กอันนี้ก็กลายเป็นค้อนไม้แล้วใช่มันก็โอเคแล้ว แล้วก็มีดาบอันนี้โอ้ my god มันช่างเป็นดาบที่แบบ เจ๋งมากเลยโอ้ แล้วอัปเดตใหม่นี้เขาได้เพิ่มนี่นะผมนี่เป็น Spike Grenade นะผม จริงๆ อันนี้โอ้โห <laughs> ดังมากครับผมเหมือนเพลงจะดับแล้วนี่นะไปเปิดใหม่กันดีกว่า เอาล่ะเปิดเพลงใหม่แล้วท่านผู้ชมเรามาชิลๆกันต่อดีกว่าครับผมท่านผู้ชมคิดว่านี้เป็นระเบิดใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ครับผมจริงๆมันก็คือระเบิดเดิมแหละแต่เขาเอามา retexture นะผมทำให้สีมันดูแบบโอเคขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไอที่มาใหม่ก็คือ spike grenade นะผมมันก็คือระเบิดหนามนะผม คืออะไรครับท่านผู้ชมอ่ะเราเป็นว่าเรามาทดสอบกันดีกว่าครับผมว่าระเบิดหนามเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพยังไงบ้างครับผมเฮ้ยนี่คือระเบิดหนามผมดูเหมือนมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมท่านผู้ชมพอมันระเบิดเท่านั้นแหละมันก็จะเฮ้ยชบ มีเสียงอู้โอ้ เป็นไงประสิทธิภาพ คนหนึ่งก็แบบโอ้โหสาหัสนะครับผมสาหัสมากโอ้ ข้าขอโทษและนี่ก็คือหนามของมันนะผมโอ้เหมือนแบบเป็นแท่งเหล็กอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือระเบิดหนามของอัปเดตนี้นะผมเดี๋ยวนี่มันคนเอาคนออกไปเลยเดี๋ยวก่อนไม่ต้องเอาคนออกเอา หลายๆคนก็สรุปแล้วให้เขาทรมานดีกว่าโอ้ ฉันทนความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เราจะให้เขาเนี่ยอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะผมอัปเดตนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับผมมันมีรถของสิ่งของที่มันสามารถพังได้ครับผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยสรุปว่าอัปเดตนี้ก็มีปืนที่ถูก retexture ใหม่ครับผมแล้วก็มนุษย์ที่ถูก retexture ใหม่ครับผมจริงๆไม่ใช่ครับผมมันก็คนเดิมอยู่แล้วครับผมแล้วก็มีดาบ energy sword นี่นะผมก็มี bicycle แล้วผมเพราะว่าน้ำมันมันจะหมดยุคแล้วผมมันก็เลยจะกลายเป็น EV ไปหมดแล้วผมก็มีรถยนต์ที่สามารถพังทลายได้แล้วผม ผมว่าท่านผู้ชมต้องชอบระเบิดอันนี้แน่ๆครับผมมันคือระเบิด Spike Grenade นะผมเรามาดูซิว่าถ้าเกิดเราเอาคนเนี่ยมาเยอะๆเนี่ยมันเนี่ยจะสามารถทะลุไปได้หรือเปล่าครับผมเรามาทดสอบไอ้ Spike ก็โอ้ ยังพูดไม่เสร็จเลยนี่สมมุติเอาคนมานี่นี่โอ้ฉันประเด็นคือว่าฉันคันหลังอ่ะฉัน <laughs> โอ้กลายเป็นซอสมะเขือเทศนะผมอันนี้ก็ถูก retexture เหมือนกันนะผมหรือเปล่าอ๋อน่าจะแค่ไอคอนนะครับผม ใช่น่าจะเป็นแค่ไอคอนเหรอมั้ง ท่านผู้ชมน่าจะจำตึกอันนี้ได้ใช่ไหมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> โอเคผมปรากฏว่าเฮ้ยตึกนี้มันมีซอมบี้ โอ้ เขาไม่ได้ตั้งใจมันเริ่มถล่มแล้วโอเคผมและนี่ก็คือประสิทธิภาพของปืน M16 ในอัปเดตใหม่ผมโอ้โหหล่นลงมาแบบฟิสิกส์แบบนึกว่า Teardown นึกว่า Cyberpunk นะผมโอ้โหเราต้องซ้ำมันด้วยเข้าไปอันนี้ผมเป็น Energy Vessel Explosive นะผมมันจะทำการดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารวมถึงคอมพิวเตอร์ของผมด้วยนะผมเราต้อง slow motion ให้ frame rate มันโอเคหน่อยนะผมดังนั้นมันก็จะระเบิดตู้มนะผม ในเร็วเนี่ย3 2และ1บึ้ม นี่ ผมว่านะในอนาคตต้องไปซื้อคอมนาซามา จะได้เห็นแบบนี้ในความชัดแบบ 60 frame per second นะผม <laughs> มี frame rate หลักหน่วยยังไม่ถึงหลักสิบเลยอันนี้กลับมา 3 หลักร้อยเหมือนเดิมฮะลื่นๆปื๊ดๆเหมือนเดิมโอ้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้ระเบิด Spike Grenade เนี่ยมันสามารถทำลายไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี้ได้ไหมครับผมเราจะเอาสัก 10 อันนะผม 10 อันหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 10 นะผมผมเป็นคนที่นับอะไรได้แม่นยำโอ้ สงสัยว่ามันต้องเอาระเบิดนี้มาอีกนะผมถ้าเกิดเราเอาให้มันเต็มนี้ไปเลย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมและนี่ก็คือประสิทธิโอ้เสียงแรงมาก นี่ โอ้ คอมผมเกือบดับนะผมโอ้โหเฮ้ยได้ไงอ่ะ ถือว่าหุ่นยนต์ก็ชิลๆมากเลยครับผม สมมติว่าถ้าเกิดผมเอารถยนต์เนี่ยรถยนต์มาผมมันอยู่ไหนนะนี่ผมชูโกล มันคือรถยนต์ของชูโกล <coughs> พูดเยอะไปหน่อยครับผมต่อไปก็จะเป็นระเบิดของ Spike Grenade นะผมเพราะมันเป็น identity อะไรมันเป็น iconic มันเป็นแบบอะไรจุดเด่นนะผมแต่นี่เป็นจุดเด่นมากกว่าครับผม เฮ้ยนี่มันก็ใช้ได้อยู่ <laughs> มันก็ไม่ได้อะไรมากนะเอาว่าเรามาใช้ระเบิดของระเบิด Spike Grenade กันดีกว่านะผมว่ามันจะสามารถทำลายรถคันนี้ได้ไหมนะผมหรือว่ามันจะแรงไหมนะผมนี่โอ้ จากรถเหลือแค่เฟรมอ่ะเดี๋ยวการทดลองมันอาจจะมีแบบฟุกก็ได้แล้วท่านผู้ชมเราต้องทดลองใหม่ผมกับหน่วยทดลองใหม่ผมเพราะนี่คือวิทยาศาสตร์นะผม3 2 1อุ้ยนี่แปลว่าเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆด้วยผมจริงๆอันนี้มันก็มีแรงระเบิดอะผมจริงๆเมื่อกี้ผมเอาระเบิดอันนี้ไปวางไว้ใกล้รถมันก็เลยแบบอาจจะพังง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะมันมีแรงระเบิดนะผม นี่ slow motion นี่ เหมือนไออะไรอะซากุยะในโทโฮอะที่ปามีดนะครับผม3 2 1นี่โอ้โอเคผมจะเอาไว้ประมาณนี้ผมว่ารถยนต์เนี่ยน่าจะพังแน่ๆนะผม3 2 1บึ้ม โอ้ ผมบอกแล้วผมว่ามันมีแรงแบบระเบิดเอ้าแต่ก็มีแรงยังไม่พอผมเอาเป็นว่าเรามาจบข่าวกันด้วยทีซบอมบ้า ใช่คอมผมไป คอมผม เหมือนจะไม่ชอบทีซาบอมบ้านะโอ้โห ท่านผู้ชมดูครับประสิทธิภาพทำให้น้ำกระเด็นกระจายเลยนะผมโอ้ก็จบมาแล้วสำหรับคลิป People Playground อัปเดตใหม่ในวันนี้ครับผมถ้าเกิดใครอยากให้ผมเอาอะไรมาทดลองอีกในอนาคตก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ยูชูบ โอ้พระเจ้าช่วยนะผมโอ้โหมันช่างเป็นอะไรที่หวาดเสียวมากเลยใช่ไหมใช่แล้ว ขอขอบคุณที่ดูถึงจุดเดียวแล้ว โอเคท่านผู้ชมเคยเห็นขาตั้งปืนไหมนี่คือขาตั้งปืนอันไหนครับผมคือพูดง่ายๆแบบคนจนเนี่ยนี่ดูมันกันแรงถีบได้ด้วย <laughs> ขอขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม